สวัสดีครับ วันนี้ก็พามารีวิวนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ รีโนเวทแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านซื่อตรงสุวินทวงศ์นะครับ ก่อนถึงแยกหนองจอกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ หมู่บ้านอยู่ติดกับแบงก์กสิกรนะครับ เป็นบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ตรงโรงจอดรถนะครับ ก็ ต่อเติมหลังคาให้แล้วนะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ ด้านข้างก็จะ ปูกระเบื้องไว้ให้นะครับ จนถึง ด้านหลังเลยนะครับ ให้ดูจน อันนี้นะครับ โอเค พื้นโรงจอดรถก็ปูกระเบื้องนะครับ เรียบร้อย มีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ เข้ามาจากถนนสุวินทวงศ์ประมาณ ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ก็ถึงตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านก็ พอออกไปถึงสุวินทวงศ์นะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายก็จะไปฉะเชิงเทรานะครับ จากตรงนี้ไปฉะเชิงเทราประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้ายูเทิร์นกลับรถนะครับ ก็จะเข้ามีนบุรี จากตรงนี้ไปตลาดมีนก็ประมาณ สิบ สิบสอง กิโลนะครับ อันนี้จะเป็นโถงชั้นล่างนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ มีฝ้าหลุมหนึ่งชุดนะครับ ระบบไฟแสงสว่างนะครับ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้แล้วนะครับ ทั้งหมดทั้ง ทั้งหลังเลยนะครับ ก็ประหยัดไฟนะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลย พื้นชั้นล่างก็เป็นแกรนิโต้นะครับ ครัวมีต่อเติมเคาน์เตอร์ มีซิงค์ให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ มีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับ ดูห้องโถงมุมจากด้านในออกไปหน้าบ้านหน่อยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ หลังนี้มีติดตั้งมุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำของที่นี่นะครับก็หลังนี้ก็เปลี่ยน ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับเปลี่ยน สุขภัณฑ์บุผนังใหม่นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ อ่ะไปชมชั้นสองกันต่อนะครับ หลังนี้จะมีทั้งหมดนะครับสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับเนื้อที่ห้าสิบสองตารางวา พื้นชั้นบนนะครับพื้นชั้นบนก็จะเป็นแกรนิโต้นะครับ มาดูห้อง master room กันหน่อย ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ หน้าต่างประตูติดเหล็กดัดมุ้งลวดให้แล้วเรียบร้อย พื้นชั้นบนเป็นแกรนิโต้นะครับ หลังนี้ขายนะครับหลังนี้ สนใจสอบถามได้ครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับสุขุมนะครับ หรือต้องการดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Homesiam ดอท เน็ต นะครับ ก็สะกด H O M E บ้านเลยนะครับแล้วก็ สยามก็ S I A M แล้วก็ ดอท เน็ต นะครับ อันนี้ ห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ดูห้องถัดไปนะครับ ห้องนอนที่สาม ตามนี้เลย ดูโถงบันไดนิดนึงนะครับ จะเป็นโถงบันได ต่อด้วยห้องน้ำนะครับห้องน้ำชั้นสองนะครับก็คอนเซ็ปต์เดิมนะครับปรับปรุงทั้งหมดนะครับ เปลี่ยน สุขภัณฑ์บุผนังใหม่นะครับก๊อกน้ำฝักบัว กระจกอ่างล้างหน้านะครับเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย โอเคท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับสำหรับรีวิวบ้านรีโนเวทหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ